สวัสดีครับผม ต้อนรับเข้าสู่เดือนพฤษภาคมนะครับ วันที่ 2 แล้วแหละ ก็ยังร้อนอยู่เหมือนเดิมนะครับ 2 พฤษภาคม 2024 นะครับ กรมอุตุวิทยาบอกว่าหลังจากวันที่ 3 ขึ้นไป ก็อุณหภูมิจะเย็นขึ้น อุณหภูมิจะลดลงบ้างอะไรประมาณนี้ ก็รออยู่นะครับผมร้อนเหลือเกินครับ ร้อนมากครับ แถวลำลูกกาเนี่ยก็ยังเป็น 40 องศากว่าเหมือนเดิมนะครับ ร้อน ไม่อยากจะออกไปไหนก็ออกไปเนี่ยโอ้โห ต้องเตรียมตัวให้ดีเลย ไม่จำเป็นก็อย่าออกไปไหนครับ เพราะว่ามันร้อนเกินไป ก็แต่ว่าก็ไปอยู่เราไปเข้าห้างคนเต็มเลย <laughs> ไปตากแอร์ <laughs> นะครับ คลิปนี้ขออนุญาตเข้าสู่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับ กลุ่ม C นะครับ กลุ่มของทีมชาติไทยเรานะครับ ทีมชาติไทยเราจะไปเยือนจีนนะครับ วันที่ 6 มิถุนายน 2024 นะครับ ที่เมือง เซินหยางใช่ไหมครับเมืองหลวงของจีนเก่าอยู่แถวแถว ทางถ้าทางจีนเขาบอกว่าหัวมังกรทางนู้นนะครับ เป็นเมืองหลวงเดิมนะครับ แถวแถวภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีนนะครับ แอนนึกไม่ออกเหมือนกันครับนู่นนะติดกับทางนู้นนะติดกับทะเลหรืออะไรสักอย่าง เมืองนั้นเป็นเมืองที่หนาวครับ แล้วก็ ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าตามโงเห้งตามอะไรเนี่ยเป็นหัวมังกร เหมาะแก่การทำชัยชนะอะไรประมาณนี้เขามีวิธีการดูของเขาอยู่ สนามนี้จุคนดูได้ 60,000 คน ทีมชาติไทยเราไม่มีทางเลือกครับ ต้องชนะครับ เสมอก็ไม่ได้ เสมอก็เสียเปรียบทันทีเลย มีโอกาสตกรอบสูง ถ้าหากว่าเสมอหรือแพ้ เราต้องชนะเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเรามาโดนเขาน็อกอยู่คาบ้าน จีนไม่มีอะไรเลยวันนั้น แต่เราโดนน็อกไป 2-1 ด้วยวิธีการเล่นของเราเองนะครับ จีนไม่มีอะไรจริงๆวันนั้น ถ้าดูด้วยสายตาด้วยความเป็นธรรมเลย เพียงแค่ว่าเราทำไม่ได้ แล้วก็เราเสียง่าย แล้วก็ไปเปิดหน้าแรกอะไรประมาณนี้ โค้ชอิชิเข้ามาทำทีม ค่อยมีความหวังหน่อย ว่าอย่างนั้นเดี๋ยวพูดตามตรงตามความรู้สึกส่วนตัวหรอกวะ ทีเนี้ย เราต้องชนะนะครับ ชนะ 1-0 ก็ได้หรืออะไรก็ได้เพื่อให้คะแนนเนี่ย มันดีขึ้นไปเป็น 7 แต้มนะครับ ลูกได้เสียเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งครับ เป็น 7 แต้มก่อน เพราะว่าแมตช์สุดท้ายอ่ะ เกาหลีใต้จะเจอทีมชาติจีนนะครับ ดูตามทรงแล้ว จีนน่าจะโดนเกาหลีใต้อะไรประมาณนี้ครับ แล้วแมตช์สุดท้ายในวันที่ 11 ของมิถุนายนเนี่ย เราจะเจอที่เจอกับสิงคโปร์ที่ราชมังคลานะครับ 19.30 ตรงกับวันพฤหัสวันที่ 11 นะครับ ดูตามทรงยังไงเราก็ต้องสามารถน็อกกับสิงคโปร์ได้เข้ารอบ 3 รอบ 18 ทีมนะครับ ก็ใครชนะเนี่ย เขาจะเอาที่ 1 ที่ 2 เข้าไปนะใครแต้มสูงสุดเนี่ยอยู่ในลำดับที่ 1 ที่ 2 ก็คาดว่าเกาหลีใต้เขาไปแบเบอร์อยู่แล้วแหละในรอบ 18 ทีมสุดท้ายน่ะ ก็หาระหว่างไทยกับจีนเนี่ยใครจะได้เข้าไปน่ะเนี่ยแหละเนี่ยเราก็เชียร์ทีมชาติไทยเราหวังว่าเราจะได้เข้าไปในรอบ 18 ทีม เพื่อ 18 ทีมเนี่ย ฟีฟ่าเขาก็จะไปคัดนะครับเขาก็จะไปคัดอีกให้เหลือสายละ 6 ทีม 3 สาย ก็เอาที่ 1 กับที่2น่ะในแต่ละสายไปเตะในรอบสุดท้ายที่เหลือไปเพย์ออฟแล้วก็ไปเพย์ออฟกับกลุ่มคอนคาเคฟอะไรก็ว่ากันไปเหมือนแอดเคยทำคลิปไปแล้วแหละก็เดี๋ยวจะลงรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งตอนนี้เรามาลุ้นกันก่อนดีกว่าว่าทีมชาติไทยเราจะสามารถชนะ ทีมชาติจีนได้หรือไม่นะครับที่เมือง เซินหยางนะครับ ก็ ขอให้ทีมชาติไทยเราทำเต็มที่ครับทำเต็มที่นะครับ ปลุกกระแสมาดีแล้วแหละตั้งแต่ยุคมาดามแป้งขึ้นมาเนี่ยปลุกกระแสขึ้นมาดีแล้วแหละ ก็ หวังว่าเราจะชนะนะครับอ่ะ มาทวนตารางกันนิดนึงนะครับเกาหลีใต้เนี่ยแข่ง4ชนะ3เสมอ1ยังไม่แพ้นะครับเสียแค่1ลูกนะมีอยู่10แต้มนะครับทีมชาติจีนอยู่ลำดับที่2นะครับแข่ง4ชนะ2เสมอ1แพ้1นะครับมีอยู่7แต้ม ทีมชาติไทยครับแข่ง4ชนะ1เสมอ1แพ้2นะมีอยู่4แต้ม แล้วก็สิงคโปร์นะครับลำดับสุดท้ายของสาย4แข่ง4เสมอ1มีอยู่1แต้มนะครับแพ้3ด้วยนะครับมีอยู่1แต้มนะครับ ก็ ตารางก็เป็นไปตามนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆนะครับผมสำหรับ คลิปนี้สวัสดีครับ